จะ generate จะ y สิบสาม อันต่ำกว่า y สิบสาม y สิบแปด y สิบเก้า y ยี่สิบ y ยี่สิบเอ็ด y ยี่สิบสอง y ยี่สิบสี่ y ยี่สิบห้า y ยี่สิบห้า ขึ้นไป ตั้งลงตั้งแต่ y ยี่สิบห้าลงมา เยอะสุดอยู่ที่ y ศูนย์ อันนี้ก็ copy ตามตามหมอแจงเรา ตาม y ยี่สิบห้า y อะไร y ยี่สิบห้าอยู่ไหน ทอง y y สามสิบสามต่ำกว่า ตั้งแต่ y สามสิบสาม y สิบเจ็ดจนถึง
คุณนาย
y สามสิบสาม
คุณนายคุณแม่บอกว่า
copper ก็จะ generate ตั้งแต่ y ตรงนี้ไปถึง y นี่แหละ โคกับ lapis lazuli จะมีจนถึง y y สองร้อยห้าสิบหกเลย stone ก็เช่นกัน generate ตั้งแต่ ในอนาคตอาจมีการเปลี่ยนแปลง โอเค ตั้งแต่ด้านล่าง ถึง y สองร้อยห้าสิบหก ถ้าเยอะถ้าอยากเยอะๆก็ไป รู้สึกว่าอยู่ที่
เธอ
y สองร้อยห้าสิบหก
มันหมดเวลาของเธอแล้วนะ
ก๊อปปี้คำพูดของสตีฟคุงมาทำ ตั้งแต่ตรง ล่าง จนถึงสองร้อยห้าสิบหก กราฟอาจจะไม่ถึง อาจจะไม่ได้เป็น ความจริง นี่อยู่ที่ y เจ็ดสิบสี่อยู่ ในอนาคตถ้า เพิ่ม เพิ่มความสูงอีก มันอาจจะถึง Y สองร้อยห้าสิบเจ็ดอาจจะมีก็ได้ ก็แร่ลาพีส ด้านล่าง ด้านล่างก็มีนะ มาเจเนเรตด้านบนอีก อืม ตรงนี้ก็มี ตรงด้านล่าง ลายตรงนี้ ถ้าเรานี้จะ เจอ copper หน่อยนิดนึง นิดนึง อันนี้เป็น ในอนาคตอาจจะมีการปรับปรุง เอาเลย The End อาจจะมี snapshot หนึ่ง The End Update ที่ ครั้งไหนก็ได้ มีโอกาส มัน redstone เกือบถึง Y ศูนย์ เจ็ดสิบกว่าบล็อกที่เราจะ เกือบถึง Y ศูนย์ ที่จนถึง Y สองร้อยห้าสิบหกใครจะไปเอาได้ ตรงนี้จัง เจออยู่ ตรงนี้จะเยอะหน่อย ตรง นี้จะเยอะหน่อย มันจะค่อยๆเยอะไป มันไปตันกับแร่ลาพีสตรงนี้ ได้ละ นี้